สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ผมด้วยนะครับ คลิปที่เห็นอยู่นี้ไม่รู้ว่าเขาทำผัดหมี่หรือผัดไทยหรือผัดเส้นมาดูด้วยกันครับ ผมจะให้ดูผัดไทยเขมรนะครับ <laughs> ดูผัดไทยผัดหมี่ครับ เขาแซวผมแล้ว <laughs>
ឡាយយកទៅណាពូឲ្យគេឃើញហ្នឹងអើពូវាយឡាយគេឃើញឲ្យបងប្អូនឃើញ
อันนี้บ้านเราก็คงเป็นผัดไทยประมาณนั้น ผัดไทยผัดหมี่ <laughs> ผัดหมี่ครับไม่ใช่ผัดไทย <laughs> อันนี้คือเสร็จนะครับ พอทำเสร็จเขาก็จะมาไว้หม้อใหญ่ อันนี้ก็คือเสร็จ เสร็จแล้วผัดไทย ผัดไทยเขมรครับ เสร็จแล้ว ขอบคุณครับ